สวัสดีครับผมดันชุลัง Channel เนาะครับเนาะ มื้อนี้วันหยุดครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมสิมา ไอ้พาเข้าครัวเฮ็ดปลาส้มครับคลิปนี้เหมาะสำหรับไอ้ คนที่มาเฮ็ดงาน ต่างถิ่นต่างบ้านเนาะครับเนาะมาเฮ็ดงานเมืองนอกเนาะครับเนาะที่ว่าบ่เคยเข้าครัวจักเที่ยแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวกินบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรบ้านๆครับเป็นสูตรบ้านๆคนอื่นอาจสิ อันนี้บ่ perfect นะครับเนาะบ่ได้เป็นสูตรเฉพาะตายตัวนะครับเนาะอันนี้ผมก็สิ มาลองเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ว่าบ่บ่เคยบ่เคยเฮ็ดแนวกิน โอเคครับ นี่คือปลาเนาะครับเนาะปลาที่เราล้าง สะอาดแล้วเนาะครับเนาะขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ ก็ เอามาครับแรกเกลือครับ เกลือ เกลือใส่เข้าไปครับ ขยำครับ ขยำเกลือกับปลาเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่ เฮ็ดไปแล้วก็ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะอันนี้ เหมาะสำหรับคนที่ บ่ค่อยได้เข้าครัวไหมครับเนาะแต่ว่าได้มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกครับผม ขยำขยำให้เข้ากันครับ ต่อไปครับพอปลากับเกลือเข้ากันแล้วกระเทียมครับ กระเทียมสับละเอียดโขลกละเอียดสักหน่อยนะครับเนาะ กระเทียม ข้าวเหนียวครับ พักปลาไว้ก่อนเนาะครับเนาะ นี่คือข้าวเหนียว ใส่น้ำแหน่จักหน่อยครับ เพื่อว่าให้มันบี บีเข้าสิง่ายเนาะครับข้าวมันสิแตกง่าย บีเข้ากับ กระเทียมให้เข้ากันครับ เอาละเพิ่มเกลืออีกนิดนึงครับ เพิ่มรสครับเพิ่มรส ชูรสครับ ใส่เข้าไป ขยำเข้ากันนะครับ ขยำใส่กับปลาครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับเนาะเฮ็ดกินเองครับเฮ็ดกินเองบ่หยังมากมายครับ ปลานี่ก็ ซื้อจากรถช็อปเหรอครับรถที่เขา มีสิมีรถช็อปเขามาครับ เขาแล้วก็ บีใส่ครับบีใส่ให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาครับ ขย้ำ ขออนุญาตใส่มือนะครับนะ บางคนเพิ่นอาจจะใส่ถุงมือ แต่ผมเฮ็ดกินเองครับ มือก็ล้างแล้วล่ะ ครับ ขย้ำไป ให้มันเข้ากันดีๆครับ หอมกลิ่นกระเทียมครับ เกลือมาอาจสิหน่อยเนาะ เพิ่มเกลือจักหน่อยครับรู้สึกว่ากินมันคือยัง บอกอันนี้จักหน่อยใส่เกลือจักหน่อยครับ เหมาะสำหรับ ชีวิตลูกอีสานครับที่มาเฮ็ดงานต่างบ้านต่างเมืองครับ ที่บ่เคย เฮ็ดแนวกินนะครับเนาะบ่เคยเข้าครัวจักเที่ยนะครับอยู่บ้านครับ เออ พอมาอยู่พี่ต้องได้เฮ็ดกินเองครับ เป็นสูตรบ้านๆนะครับเด้อ ขยำขยำ ขยำดีๆพอขยำได้ที่แล้วนะครับเนาะ เก็บใส่กระปุกครับ เนาะ จัดเรียงใส่ กระปุกปิดฝานะครับเนาะ ครับสำหรับการทำปลาส้มเนาะครับเนาะ แบบบ้านๆครับลูกอีสานไม่เห็นงานต่างถิ่นครับ เอาสูตรบ้านๆครับหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ เราก็สามารถเก็บไว้นะครับเนาะเก็บไว้ สามสี่ มื้อเขาก็ ออกมาทอดหรือว่าออกมา อบมาย่างสิก็ได้เนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสูตรบ้านๆครับ สวัสดีครับ